สวัสดีครับ เจอกันเช้า ยี่สิบเอ็ด มีนานะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมา ปลูกต้นเสียบยอดของเรานะครับ ชุดนี้ก็ได้ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็เพิ่งขุดหลุมเสร็จนะครับ แล้วก็ ใส่แกบขี้ไก่ไปนะครับ รองก้นหลุมนะครับ ก็ปลูกอยู่สามต้นนะครับ เช้านี้ ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ไหนบ้างนะครับ แต่ว่ามาจากคนละที่กันนะครับ ต้นนี้ก็ เป็นยอดที่ตัดมาจาก ตอกระทุ่มนะครับ จากคลิป เสียบยอดกิ่งตานะครับ ต้นนี้ก็เป็น ยอดที่ปลีแดงๆนะครับ ที่สั่งยอดมาจากทางใต้นะครับ เขาบอกว่าเป็นก้านแดงหางกั้งนะครับ ตอนสั่งมานะครับ แต่ ไม่รู้ว่า จะเป็นแดงกั้งจริงหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็ขุดหลุมแล้วก็รองก้นหลุมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกทีตอนลงหลุมเสร็จเลยนะครับ ตอนกลบดินเสร็จนะครับ ลักษณะ พี อี นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราฝังมาแล้วก็มาลอยตรง บริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็พูนดินนะครับ รอบๆนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ให้ พี อี โผล่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจาะนะครับ ใส่ ปีกผีเสื้อนะครับ แล้วก็หาฟางมาคุมนะครับ เหลืออีกหนึ่งต้นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเจาะ พี อี นะครับ ปกติเขามีที่เจาะขายนะครับ แต่เราจะใช้ตะปูหรือว่าจะใช้ อะไรแหลมๆเจาะก็ได้นะครับ ครับ ก็เปิดน้ำลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็หาฟางมาคลุมอีกทีนะครับ ต้นพวกนี้ผม ออกแดดได้ประมาณ สามสี่ วันนะครับ ไม่รู้ว่าจะ สู้แดดได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็เดี๋ยวอัดน้ำเอานะครับ เดี๋ยวตอนกลางวันค่อยมาดูอีกทีนะครับ ถ้า มีอาการเหี่ยวมีอาการอะไรเราก็ ให้น้ำนะครับ แต่ สามสี่ วันที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้อายุได้ หนึ่งเดือนกับสิบห้าวันนะครับ น่าจะใกล้เคียงประมาณนั้นนะครับ ก็ลองลงดินดูนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะโตเร็วไหมนะครับ เพราะว่าต้นที่บ้านที่ถ่ายให้ดูเป็นประจำต้นนั้นลงดินตอนสามเดือนกว่านะครับ ถ้าลงดินเร็วน่าจะโตเร็วนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์เดียวกับที่บ้านนะครับ ที่ถ่ายให้ดูเป็นประจำนะครับ ยังเหลือตรงนี้อีกนะครับ สองหลุมนะครับ ผมจะเอาไว้ลงก้านแดงหางกั้งนะครับ ตรงนี้ นี่ครับต้นเสียบยอดของเรา ที่ลงดินไปก่อนหน้านี้นะครับ ต้นนี้อายุสองเดือนกว่าแล้วนะครับ ยี่สิบแปดมีนานี้น่าจะครบสามเดือนนะครับ ยอดค่อนข้างมีปัญหานะครับ ชุดนี้ก็ยังดีนะครับที่เขาโตนะครับ แต่ถ้าตัดกิ่งก้านออกน่าจะโตเร็วกว่านี้นะครับ แต่ก็เสียดายนะครับ เลี้ยงมาขนาดนี้แล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ดูแผลนะครับ ก็แกะเทปออกแล้วนะครับ สายพันธุ์นี้ลงอยู่สองต้นนะครับ เหลือที่บ้านอีกหลายต้นอยู่นะครับ ให้พี่ไปปลูกอีกสองต้นนะครับ สายพันธุ์นี้ที่ยอดที่เหลือนะครับ ผมเอามาเสียบต้นกลายที่สวนนะครับ กับ ต้น ตอกระทุ่มโคกนะครับ ที่เกิดเองในสวนนะครับ เดี๋ยวรอครบสามเดือนนะครับ จะไป ถ่ายให้ดูนะครับ ตอกระทุ่มโคกนะครับ ตอนนี้พุ่งมากนะครับ สำหรับต้นนั้น คือว่าต้นนั้นเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วเรา ไม่ได้ขุดเขามานะครับ ช่วงเดือนแรกนะครับ มัน ไม่ค่อยจะโตนะครับ แต่พอกิ่งตามันแตกออกมานะครับ ก็แซงกิ่งเดิมของมันนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าจะ สวยกว่าทุกต้นนะครับ เดี๋ยวไว้รอดูนะครับ ตอน ใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับ ตอนครบสามเดือนของเขานะครับ ก้านแดงหางกั้งนะครับ จะลงอยู่สองต้นนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งแกะถุงไปประมาณ สามสี่ วันนะครับ สิ้นเดือนน่าจะได้ลงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็มา บันทึกไว้นะครับว่าเราลงปลูกวันนี้นะครับสำหรับต้นเสียบยอดนะครับสามสายพันธุ์นะครับ จะเรียกว่าสามสายพันธุ์ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ แต่ว่ามาจากสามแหล่งที่มานะครับ มาจากคนละที่กันนะครับ ครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ